สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะได้มีแนวทางการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานหรือ Blended Learning นะคะในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ใน 5 รูปแบบหลักและ 1 รูปแบบอิสระค่ะเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับโรงเรียนได้นำไปดัดแปลงแก้ไขเพิ่มเติมตัดต่อแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาได้นะคะซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 5 รูปแบบหลักและ 1 รูปแบบอิสระดังต่อไปนี้ค่ะ 1. การสลับชั้นมาเรียนของนักเรียนแบบสลับวันเรียน 2. การสลับชั้นมาเรียนของนักเรียนแบบสลับวันคู่วันคี่ 3. สลับชั้นมาเรียนของนักเรียนแบบสลับวันมาเรียน 5 วัน หยุด 9 วัน 4. การสลับช่วงเวลามาเรียนของนักเรียนแบบเรียนทุกวัน 5. การสลับกลุ่มนักเรียนแบบแบ่งนักเรียนในห้องเรียนเป็น 2 กลุ่มค่ะ อย่างเช่น กลุ่มแรกเรียนที่โรงเรียนและกลุ่มที่ 2 นั้นเรียนที่บ้านค่ะ ซึ่งทั้งหมดใน 5 รูปแบบหลักที่ได้นำเสนอนะคะ ในส่วนของรูปแบบที่ 6 นั้น โรงเรียนสามารถที่จะออกแบบวิธีการจัดการเรียนการสอนได้ตามความเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนค่ะ
ตัวอย่างคำว่าตัวอย่างแปลว่า ท่านสามารถดัดแปลงแก้ไขเพิ่มเติมตัดต่อปรับปรุงพัฒนาได้
และส่งท้ายกันนะคะในช่วงนี้กับการรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ประจำวันของทั่วโลกและในประเทศไทยนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในประเทศไทยเรานั้นจะเริ่มคลี่คลายลงแล้วก็ตามค่ะ แต่เราก็อย่าละเลยที่จะปฏิบัติตามข้อปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก และทั้งหมดนี้คือเที่ยงวันทันข่าวสพฐ สวัสดีค่ะ